เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อาการเปิดแอร์รอบตกเข้าเกียร์รอบตกอาการเดียวนะครับ 4G63 เสร็จแล้วครับมาใส่แวคคัมนะครับ แวคคัม แปลงระบบแวคคัมไปแล้วนะครับ แปลงระบบแวคคัมไปแล้ว ก็ โมตั้งแต่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับโมตั้งแต่ลิ้นปีกผีเสื้อกันเลยนะครับ ถอดลิ้นปีกผีเสื้อออกมานะครับแล้วก็ ต่อ ย้ายทิศทางอากาศใหม่นะครับ เครื่องตัวนี้เลยนะครับ 4G63 ก็ดูตามเพจ ดูตามเพจเดี๋ยวผมมาสตาร์ทรถให้ดู 4G63 อันนี้ผมใส่กองหน่วงด้วยนะครับ ลูกค้าบอกว่าจัดไปเลยก็จัดไปเลยนะครับกองหน่วงเดี๋ยวมาดูการทำงานของกองหน่วงนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องอันนี้วัดรอบอาจจะขึ้นไม่ตรงนะครับ อาจจะเพี้ยนเพี้ยนบ้างแต่อันนี้ก็ยังตรงอยู่นะครับ ก็คันนี้ ใช้แก๊ส2ระบบนะครับใช้น้ำมัน กับแก๊สแก๊สเป็นระบบหัวฉีดนะครับแก๊สระบบหัวฉีดอันนี้ตัดเป็นแก๊สละนะครับ ถ้ารอบเดินเบาก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมเปิดแอร์ดูผมเปิดแอร์นะครับ รอบจะฟาดขึ้นไปดีเลยครับเด้งดึงนะครับเพราะว่ามีกล่องหน่วงนะครับ เด้งนะครับ ถ้าไม่ใส่กล่องหน่วงนะครับรอบจะ กระชากลงมาแล้วเด้งขึ้นนะครับ อันนี้เข้าเกียร์ ขณะเข้าเกียร์ก็อยู่900รอบนะครับ เข้าเกียร์ดี เกียร์ดีนะครับเปิดแอร์กับ เข้าเกียร์พร้อมเข้าเกียร์อาจจะหล่นมานิดนึงนะครับก็นิดหน่อยนะครับก็ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียด นิดหน่อยรอบก็จะขึ้นไปเพราะว่า มันก็องค์ประกอบมันก็มีหลายๆอย่างอาจจะอากาศ แวคคัม2ตัวอากาศจะไม่พอนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมได้พยายามติดตั้ง ให้แบบว่าไม่ต้อง เลอะเทอะให้มันเรียบร้อยมากที่สุดผมก็เลยต้องเจาะใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับอันนี้รอบมันเพี้ยนนะครับนี่ดีดเอาดีดก็ลงมานะครับลูกค้าบอกว่ารอบมันเพี้ยนก็ตามนั้นนะครับลงมา1,000นะครับ วัดรอบมันเพี้ยน วัดรอบมันรวนว่างั้นนะครับ ก็คอมแอร์ตัดต่อก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เข้าเกียร์ดีอยู่นะรอบก็จะได้ประมาณนี้จะไม่ขึ้นวือวา ไป 1,500 1,400 แน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับคอมแอร์ตัดละเข้าเกียร์ดีอยู่นะครับ เข้าเกียร์ดีอยู่ คอมแอร์ทำ นะครับ คอมแอร์ทำ คอมแอร์ตัดนะครับ ขนาดเข้าเกียร์ดีอยู่นะ แอร์คันนี้เย็นมากนะครับเย็นดีเย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำ คอมแอร์ทำก็จะได้ประมาณนี้ เข้าเกียร์ ตำแหน่งว่างจอดหรือจอดนะครับ รอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะตั้งให้ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยเปิด คอมแอร์ยังไม่ทำ คอมแอร์ทำ นะครับคอมแอร์ทำก็ จะได้ประมาณนี้นะครับปิด แอร์ ปิดแอร์ดูเดี๋ยวรอคอมแอร์ทำนะครับ คอมแอร์ทำรอบจะเด้งดึงขึ้นให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บ สายไฟอีกนิดหน่อยนะครับ เก็บสายไฟอีกนิดหน่อยก็เสร็จละ ก็กองหน่วง ก็ตัดต่อจากหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับสายไฟหน้าคลัตช์คอมแอร์เส้นนี้เลยนะครับ สายไฟ เส้นนี้เลยนะครับ สายไฟเส้นนี้เลยตัดคร่อมกันไว้นะครับกองหน่วงครับหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ ตัดต่อให้ เนียนขึ้นนะครับให้คอมแอร์ทำช้าลงนิดนึงแล้วก็ให้ vacuum เปิดอากาศก่อนนะครับ ให้ vacuum เปิดอากาศก่อนแล้วคอมแอร์ค่อยทำตามอีกทีนะครับ ถ้ามันทำงานพร้อมกันบางคันอาจจะใช้ได้บางคันอาจจะไม่พอนะครับอากาศมันอยู่ที่อากาศ ของ vacuum นะครับ ขณะเดินเบาก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะเครื่องยนต์ของเขา เรียบสมบูรณ์ดีอยู่แล้วแค่อาการเดียวนะครับเปิดแอร์รอบตกเข้าเกียร์รอบตกนะครับ นี้เดินเบาอยู่นะครับ ลองดูคอมแอร์ทำ คอมแอร์ทำนะครับรอบจะได้ประมาณนี้นะครับ ขณะเดินเบาเปิดแอร์ อันนี้คอมแอร์ตัดนะครับ คอมแอร์ตัดผมจะตั้งไว้อยู่ประมาณ 1,000 หรือ 900 รอบนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าเอาไปใช้งานดูก่อนนะครับถ้าจะตั้งต่ำกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่เลยครับ คอมแอร์ทำนะครับรอบจะได้ประมาณนี้ อ่ะปิด ก็กองหน่วง ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ข้างในซ่อนไว้ข้างในแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้กองหน่วงเนี้ยปรับจูนครั้งเดียวก็ซ่อนไว้ข้างในเลยครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว ลิ้นปีกผีเสื้อทำไมผมถึง เจาะข้างใต้นะครับเพราะว่ามันก็มีสูตรนะครับมีสูตร ทำไมถึงเจาะข้างใต้เพราะว่ามันมีสูตรไขขี้ผึ้ง นะครับ ตัวไขขี้ผึ้งทำหน้าที่อะไรนะครับทำหน้าที่อะไรตัวไขขี้ผึ้งนี้ เพื่อเปิดอากาศตอนน้ำเย็นนะครับเปิดอากาศตอนน้ำเย็นนะครับปิดอากาศเมื่อตอนน้ำร้อนนะครับพูดง่ายๆว่าตอนเช้าจะวอร์มขึ้นให้นะครับตอนเครื่องเย็นอากาศเย็น จะวอร์มอากาศขึ้นให้รอบจะไม่มีสตาร์ทติดยากนะครับ จะไม่มีสตาร์ทติดยากเพราะว่าจะมีไขขี้ผึ้งรูน้ำอย่าให้ตันนะครับรูน้ำอย่าตันวาล์วขี้ผึ้งอย่าให้ตายนะครับ ก็ลองไปตรวจเช็คกันดูนะครับอาการเบื้องต้น ผมจะเจาะลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้2รูนะครับ ก็ ผมก็จะทำแบบนี้เกือบทุกคันเลยนะครับก็มีสูตรหลายๆอย่างนะครับ มีสูตรแก้ไขนู่นนี่นั่น อาการ หน้างานนะครับก็มีหลายวิธีไปติดตั้งไปดัดแปลงกันเอาเองนะครับ <coughs> ก็ดูคลิปผมไว้หลายๆคลิปนะครับ ผมพยายามทำคลิปให้ลูกค้าดูไว้เยอะแยะนะครับ วิธีการต่อ ไม่ใส่กองหน่วงอาจจะเป็นบางคันที่ไม่ต้องใส่อาจจะเป็นบางคันที่ต้องใส่กองหน่วง นะครับกองหน่วง น้องกองหน่วงทำหน้าที่อะไรผมก็เคยบอกไปแล้วหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ให้ช้าลงให้รอบฟาดขึ้นไปก่อนหรือว่าให้แวคคัมตัวเนี้ยทำงานขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็คอมแอร์ ทำตามอีกทีนะครับ โอเค